บ้านเก่าของ เผาไปเป็นบ้านห่างพี่น้องไงเป็นบ้านร้างไปยังสิ มีแต่หลังเดียวพี่น้องไงที่ยัง คงอยู่ โอ้สองหลังอยู่พุ่นมีอีกหลังนึงเดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้อง เข้าไปเบิ่งว่าจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่ก็จะเป็นเสาที่เขาเจ้าทอดออกมาแต่เฮือน
บ้านห้าง วังเวกนี่บ่โตได้จะอยู่โดนในย่านเด้
<laughs>
บ้านห้างนี่นี่
บ้านหาบ้านเก่านี่เบิ่งแต่
บ้านล้างนี่กติกาเข้าไปที่
เบิ่งแต่ปูนยังพี่น้องไง
คนเจ็บเจ็บคนเป็นเขาเจ้าจักมันไปไว้ใส่บ่ฮู้เลย
เศษปูน เบิ่งแต่ไม้ นี่จะเป็นเฮือนพี่น้องไง บ้านเก่าบ่โตบ่กล้าพักอ่าบ่โตบ่กล้าเข้าไปเลยพี่น้องไง จะพาพี่น้องอ้อมหอมเบิ่งแถวนี้ บ้านเก่าพี่น้องไง บ้านเก่าที่ว่า เขาเจ้าบ่ได้อยู่ย้ายออกไปเนาะพี่น้องเนาะ บ้านที่ยังบ่ทันย้ายออกไปก็ยังมีแต่สองหลัง จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ที่เขาเจ้าเตรียมที่จะเฮ็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้องไงแต่ว่าย้ายออกก่อนก็เลยบ่ได้เฮ็ดสานต่อก็เลยจะเฮ็ดแบบนี้ไว้ นี่อยู่หน้าพุ่นจะมีเฮือนก่อ ที่เขาเจ้ามาออกหลายๆพี่น้องไงแต่ว่าบ่โตคือสิ อ่าบ่กล้าเข้าไปเลยพี่น้องไงเพราะว่ามันก็สิค่ำก่อนอะ มันก็สิค่ำ เดี๋ยวเราท้าทีมงานมาฮอดเบิ่งก่อน นี่หลังนี้เขาเจ้าเฮ็ดไหมพี่น้องไงหลังข้างหน้าเรา
นอนบ้านร้างหนึ่งคืนสองวัน
ป้าไอ้ถ้าว่าน่ะค่ำแล้วไปสักก็ไกลเฮานอนอยู่นี้เนาะ
เนาะนอนนี่ปะ
เนาะ
ชั้นเทิงบ่
จันถึงเอา มันพ้นก็บ่ลงแล้วแหละ
ดีเลย คุณบอกเรือฮัน
อยู่นี้คักว่า
ว่า มีอะไรขึ้นอยู่อ่ะ
น่าจะมีอยู่
ใส่ยุ่ง
เอาจักดีได้เวิ้นโตได้บ้านเก่าบ้านห้าง นอนป่าซ่ากับนอนบ้านห้างนี่
แมน
เขาว่าว่านอนป่าซ่านี่ดีกว่าได้
ดีกว่า
ภาษาดีกว่า
บ้านห้างนี่บ่เป็นตาได้
โอ้มันนี้สมควรแต่ว่าบ่ได้แล้วหมดแล้ว
ทายตื้มบ่ทายเด้อ มืดเลยนะ
อ่า กลางคืนมาแบบ
เริ่มวันนิดเด้อคืนมา
เออมืดสนิทเลยได้อยู่นี่
ลมเย็นจอย
เย็นอากาศเย็นนี่
ก่อนแถวนี้จะเป็นบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นบ้านใหญ่หมดเลย
จันทก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ย้ายออกไปจะเป็นบ้านห่างอย่างสีเนาะพี่น้องเนาะเป็นป่าอย่างสีหกมาเลย อยู่ไหนจะเป็นบ้านใหญ่เข้าไปไหนเลย เบิ่งแต่กกมะพร้าวพี่น้องเอ้ยกกมะพร้าวมะม่วงของเจ้านี่ทั่วอย่างไร
บ้านเก่าเนาะอันนี้
บ้านล้าง
บ้านเดี๋ยวก็อยู่ด้วยนะ
กลางป่า
ทางที่เรากลับก็ มาพบกับประชาชนเขาเจ้ากำลังไปให้ไปสวนเมืองนะพี่น้องเนาะในขณะเลยเดี๋ยวว่าตัวก็ จะแวะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน อ่าเวลาที่เขาเจ้ากลับมากับสวน
งามเนาะต้นซาแล้วเนาะ
สบายดี ไปใส่มา เป็นหยัง โอ้คือแลน
สาวแรกตายเลย
บ่ต้องยานอายก็ได้ ไปใส่มา เฮ็ดหยังไปไห้อะ โอ้เจ้าขี้อายสุดๆเลยพี่น้อง
ผู้สาวชนบทก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยพี่อ้ายบ่บ่ค่อยเคยเข้ากองเท่าปานใดนะพี่น้องนะ
ยังต้องแล่น
ไปใส่ไปเท่าเมื่อละ
ยังต้องแล่นแถวว่า
เออไม่เท่า เจ้าคือบอกพายเอา เจ้าคือบอกพายเอาที่เอาใส่หัวนั่นน่ะ
อ่ะกอง
โอ้นักหัวบ่ ลืมเนาะ เขาก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เว้ย เออเขาเป็นเฮาเฮาพายเอาเนาะ
มีแต่เกินเครื่องกอง
มีแต่คนเขินกล้องเนาะ เนี่ยเขาถ่ายรูปเราอะ ถ่ายเลยถ่ายคนงามเนาะ คนงามก็เล่นตัวน้อยๆนึง ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อนพี่เนาะ กลับก่อนเด้อ
ยังพันกินข้าวยาตอนนี้ไอ้ไอ้ก็หิวอยู่ป่ะ
หืม
ไอ้ก็ยังหิวอยู่ป่ะ
หิวเลย หิวข้าวได้นี่ มันเย็นนะมันงามน้ำอากาศเย็นนะเนาะ
เหมือน
อากาศมันเย็นขนาดมึงแจ๊ เจียงเป้งอยู่ก็ยังเย็นเย็นจ้อยๆอยู่
หนาวเลย
พื้นที่แถวนี้มันเริ่มหนาวแล้วได้นี่ครับนี่ เริ่มหนาวแล้วนี่
ว่า พอนอนเมื่อคืนนี้ประมาณหนาวเลย ให้พี่น้องเดี๋ยวประตูก็จะพาพี่น้องเดินทางกลับบ้านต่อเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาบ่กินข้าวก่อนบะมาอย่างกินเรื่องเด็ด ถ้าถามกับเจ้าก่อนบะ
ถ้าถามเขาเจ้าเบิ่งก่อน
เขาสิกินบุญเขาสิไปเลย
น่าจะกินข้าวอิ่มแล้วค่อยเมื่อติ หิวข้าวแล้วนะ
บ่ไหวแล้วเนาะมันต้องกินเนาะบ่ตัวเนาะ
แม่นน่ะ
อยากกินข้าวเปียกนะห้านใดมีข้าวเปียกวะ ไปเลาะหากินข้าวเปียกไป
ถามเขาเจ้าเนาะแถวนี้มีข้าวเปียกอยู่บ่
หิวข้าว อันมีห้านขายข้าวเปียกขายเฟออยู่บ่แถวนี้น่ะไป
บ่มี มีแต่เครื่องนุ่งไทย
เออ
เล็กซอยเล็กน้อย
บ้านทางหน้ามีป่ะ
บ่มี
ขี่ไวแท้นำจนบ่ทัน เมื่อยหมดตกใจหมด ไปใช้ยาให้แท้มื้อนี้นะ แล้วบ่ โชเฟอร์ลอยลาย โชเฟอร์นี่ลอยลาย
เกินร้อยโชเฟอร์เกินร้อย
มีแต่เล็กซอยเครื่องนุ่งไทย
อืม
ระหว่างทางที่เขากลับเราก็จะแวะอยู่บ้านนี้ก่อนเป็นยังไง
โอ้ผมบ่ดีอ่ะมันคือ ถ่ายแล่นป่า
เห็น
พอดีเลย นี่เป็น หนึ่งเมียงแล้วมายัดใส่บัง
แล้วก็ไปฟังอยู่ดินเนาะ
ตัวนี้มันขั้นตอนหนึ่งเนาะ ตัวนี้แม่นแล้วแล้วบ่นี่ ตัวนี้แล้วนะจะแล้วแล้วนี่
เมื่อกี้ฟันตีเห็นฟุ้งๆจังสิคิดว่าเขาจะต้มยังนี่นี่
ต้มเมียงอันเนี้ยต้มเมียงเนาะ
โอ้
ครึ่งชั่วโมง
สามสิบนาที
โอ้ นี่เป็นบ้าน บ้านสั้นแต่เนาะ บ้านสั้นแต่ นี่ต้มเมียงอยู่ข้างทางเลย อืม
บ่แม่นเมี่ยงพันปีติอันเนี่ย
อันนี้มันคุณบัง
เนาะ
เมี่ยงพันปีนี่เนี่ย
นี่มันคุณเขาอันนั้นบังบัง
บ่นี่บ่
โอ้
ฟังบังอยู่นี่บ่ โอ้ใส่
โอ้จะฟังอยู่ของจังสิ
อมบ่อนฝั่งบ้างโอ้อันนี้ฮะ
โอ้แม่นฟังบังเมียง
เด้เป็นซัดอยู่เด้ซัดมันก็แม่น
แม่น
โอ้ก็ดีว่าดินเจื้อนบ่แม่นเนาะ
อันนี้ยังมีเด้นี่ตามห้องนี้มานะ
แม่นยังมีตัวนี้ขุดออกไปค่ายแล้วนี่
โอ้
ยังขุดบ่หมดเด้นี่เนาะ
แม่น
นี่มันบังเมอร์เขาซอกเสือเปาไว้หันนะ
อืม
อืม
อ๋อ
อยู่พี่จะฟังอ่าเมียงไว้
เห็นแต่ขี้ดินเนาะเพราะว่า
เทิงกับแม่น
ได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเมี่ยงอยู่ในขี้ดินพุ่น
บ่เทิงน่ะ
เท่านี้หมดเลย
สันเทิงกับแม่นบ่
แม่นนั่นแหละ
แม่นเบิดโอ้
โอ้
ก็เรียกว่าดินเจื้อนบ่แม่น
ซันมันก็เป็นรอยบังนะอยู่นี่เนาะ
ประมาณสี่ร้อยปลาย
โอ้สี่ร้อยปลาย
ชี้เลยไป
สี่ร้อยปลายบัง
บัง
โอ้
ขึ้นมารอยบัง
อันส่วนผสมก็จะเอาอย่างผสมตอนตอนมัดตอนใส่บังอะ
โอ้ได้เรื่องได้เรื่อง
มันยังเลยพูดซะนี่แล้วก็
เบิ่งคือขี้ดินละลายเลย
เอาใส่เลย
นึ่งนึ่งเลยก็ใส่
ทุกคนความจริงอยู่พื้นพุ่นมันมีบังเมียงในพื้นพุ่น
บ่ได้ใส่เกลือเป็นนัวบ่
บ่
เลย
อ๋อ
เป็นบังเป็นบัง
แล้วมันก็ส้มอีกมัน
แต่ว่าแถวนี้ กับแถวเทิงที่ว่าตกอยู่สี่ร้อยปลายบังเนาะทุกคน
เอาดิน เอาใบตอง นี่อัดเลยก็ ใส่
แถวแบบนี้
เอาไม้คีบ
โอ้อันนี้เก็บมาสดๆเลย
เอออันนี้มันสดๆเลย
โอ้ยังบ่ได้นึ่ง
โอ้ทุกคนเป็นซอบเป็นซอบเลย
ขอจับขอบายหน่อยเด้อ
ก็จับเข้าบ้าน
<laughs> ขอบายขอซูนเด้อ นี่อันนี้ใบจะแข็งๆเนาะจะแก่ๆแล้วเนาะ ใบเฮ็ดเมี่ยงต้องเอารสนี้ ใบซ่านั่นแหละน้องเอ้ย มันแก่แล้วเอามาเฮ็ดเมี่ยงไผ่นี้
บางไม่ซอส
ไม่ซอสแต่
ไม่ซอสไหม
เออไม่ซอสบังไม่ซอส
นี่
อันนี้นี่ซื้อมาหรือว่าไปตัดเอามาเฮ็ดเองอันนี้
โอ้ได้มาเลย
เฮ็ดเองอันนี้นะ
เฮ็ดเองเลยเนาะไม้บืดเนาะ
นี่อัน
บังเซอเมียง
ยัดเขานี่ยัดเต็มยัดนี้
บ่อึดแต่จอมหูเลย
เออ
บอนห้างอัน นั่นเอาลูก
สุดสมัยอ่ะพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้เลย
เป็นบรรยากาศ ยามแลงระหว่างทางนะพี่น้องเนาะ
ผู้สาวแรกหนีบ้างเมื่อกี้นี่ เออผู้สาวผู้นี้อายผู้บ่าวอายเวิร์ดโตอายไอ้เวิร์ดโต
<laughs>
น้องคนนี้นะ ลูกสาวแม่วะ
น้อง
น้องสาว เออน้องสาวอายผู้บ่าวแล้วเล่นเลยเมื่อกี้นี้เนาะ
น้องสาว
นี่นี่น้องเคยเลยติ นี่ผู้บ่าวแล้วเนอะ
ยังสันนี้
นี่นี่ก็ผู้บ่าวแล้วนี่
เออนี่ผู้บ่าวนี่ก็ได้นี่
สุดเลย
เอาแม่นี่ผู้ดีแล้วนี่
สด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 
มั่นได้คนนี้มั่นได้ดูมั่นได้
ดูมันก็
เราเฮ็ดให้เฮ็ดสวนคือกัน คันสนใจก็เอา Facebook ไว้เลย
อืม
เออสาวน้อย
อืม สาวน้อยกำลังน่าอายอยู่
สาวน้อยกำลังกำลังงามกำลังใหญ่
อืม
ให้น้องใหญ่ซะ ให้น้องเติบโตก่อน พวกอันปล่อยให้น้องไปเจอคนที่ดีป่ะ
<laughs>
ป้าเฮา
ไปพี่น้องเดินทางต่อ
น้องสาว
ขอบใจเด้อแม่เด้อ
ไอ้ไอ้ท่ามได้ยังไงบ่ ไอ้ข้อห้ามภาษาเราไฟเลย เดี๋ยวไอ้เติมบัตรฮะ
ทำน้องไอ
ฮะ
ทำไมเคยหัน
ฮะ
ทำไอเคยหันน้องไอ
สัมภาษณ์ผู้สาวเนาะมันจัง ได้เนื้อในนะ มานั่งนี่นิดนึงได้บ่
น้องไอก็
ฮะ
นู่นน้องไอก็แม่
ไอ้กอง มันบกัดนะกองนะ มา
เมื่อเขาอยู่คุณน้องน้องไอก็
โอ้ไอายกอง โอ้น้องอาย
อ๋อ
น้องอาย
บ่อยากเป็นคนดังวะ
น้องอายน้องอายก็ดังไฟ
ดังดังฟืนดังไฟอะนะ
เราดังไฟซูมือแล้วเหรอวะน่ะ
ไปดังงานอื่น
นี่เราดังอันต้มเมียงซูมือแล้ว
มามาดังไฟนั่นนี่ไฟมอดละ
เออท้าเลยประมาณแปดโมงเนี่ยฮอดบ้านนะเราจังไปพร้อมกัน
เท่าไหร่ก็ได้เมื่อละมื้อนี้บ่ได้บ่ได้นอนดอกเนาะ
บ่ได้มันนั่นเราเด้โจแล้ว
อืม
เออกันผู้ได้มีเวลาไล่กันไปก่อนจึงก่อนก็ได้ โอ้
เราเราก้มหน้าแล้วเราอาย
สบายดีไปไสมา ไปยังมา ไปไห้มา คือย่างไว้แท้
<laughs>
พระเจ้าคือย่างไว้แท้
บรรยากาศระหว่างทางกลับบ้านพี่นางเอ บรรยากาศยามแลงใกล้สิค่ำกันละ บ้านอยู่ทางหน้าจะมีอีกบ้านหนึง ลงไปนี้ก็จะเป็นอีกบ้านเก่าด้วยพี่นางเอ
เห็นบ่อนนี้มันงามๆเลยเนาะ โอ้โห
โอ้โหจุดนี้บ่ไอ้อยู่หันเนี่ยมาเอ็นเป็นคือกับภูหัวโลนฮะนะ
จุดนี้เลย
โอ้โห
จุดนี้เลยบักงามๆมึงมีแต่ให้แต่ส่วนมึงมึงมีแต่อันตูบเขาเจ้าน่ะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอยู่บนตัว
โอ้มีน้องป่าพร้อมด้วย
เป็นร่องเป็นห้องอยู่
มีน้องป่าพร้อม
อืม แล้วก็มีตูบตูบหนึ่งได้ยากลงไปเองแม่บนตัวนี้ยากลงมานี่
โอ้โห
ยากลงมานี่ นี่ ตูบนั่นน่ะ มีคนอยู่ได้
อืม
เส้นทางนี่นะคักเนาะ
แม่น
มามานี่ โอ้โห นี่เลย สุดยอดเลยบนโตงามขนาดเลย เนาะ
แม่นแหละ
อลังการงานสร้างขนาดเลยเขียว งามครับเป็นสีอ่าช่วงอ่าเกี่ยวเข้านี่ก็เป็นสีเหลืองนี่นี่ ช่วงอ่าเข้าออกเข้ามะเข้ามานี่ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งสีเหลือง
ต้องเอาไว้อันเดือนสิบเราต้องมาอีกเทื่อนึงไอ้เดือนสิบเราต้องมาหาได้อีกเทื่อนึง
แม่ในตูบตัวนี้ก็เป็นตะแพงขนาดเลยตูบตัวนี้ก็น่าฮักน่าฮักพี่น้อง ตูบนี้ เบิ่งต้นแคบนี่บักงามๆตัดน้ำกระบท่านจนกระเจ้าก็จนได้เอามัดไว้ เอาตอกมัดมัดเกี่ยวไว้บ่อยมันเป็นพุ่มมอกบ่อยมันจุ่มกันเนาะ บ่อยมันเป็นปัว บ่อยมันแตกก่อ มัดเอางามมากเลยนี่
โอ้ ทางทางนี้ต้องได้เปเอาอย่างเดียวเด้พี่น้องไงทางรถยังบ่มีเลย
คันมีเวลาคันยังคันว่าบอดที่ข้ามตีมือนี่ย่างลงไปรีดหนีได้นี่แถวนี้ย่างไปแถวนี้ก็ให้งามอยู่ทางหน้านี่
แม่น ได้
คักขนาดเลยสุดยอดเลย บรรยากาศวิวทิวทัศน์ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเบาเพิ่นก็คือสิค่ำอยู่นี่แหละเบิ่งทรง ไปต่อก็คือสิมืดเดี๋ยวเบาเพิ่นก็สิได้อ่าอำลาพาจากอยู่ณตรงนี้แหละพี่น้องณที่นี้แหละ เอ่อนี่ก็เป็นทริปการเดินทางของเบาเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะไกลเติบอยู่เนาะ จากอ่าไชยบุรีมาเมืองไซสถานนี่ก็ระยะทางก็ประมาณหกสิบสี่กิโลกว่าๆพี่น้อง รวมเบาเพิ่นมุ่งไปพุ่นพบพุ่นมาพี่พบพี่มาพุ่นลงทงลงทางเนี่ยมันก็เลยเฮ็ดให้เบาเพิ่นค่ำ เดี๋ยวเบาเพิ่นก็สิ เอาภาพบรรยากาศเอ่อระหว่างการเดินทางของเบาเพิ่นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้ส่วนให้นี่สำหรับคนที่อยากมาเบิ่งหรือว่าอยากมาสัมผัสอยากมาเจอวิถีชีวิตของคน ชนเผ่าว่าเผ่าไพร่หรือว่าเผ่าลาวไม้ มาได้พี่น้องมาพบมาเจอมาเที่ยวมาชมอยากมาสัมผัสอากาศอยากมาอ่าผจญภัยหรือว่ามาประสบภัยก็ว่าแม่เนาะพี่น้องเนาะมากับทีมงานอ่าประสบภัยทัวร์กับเบาเพิ่นได้ อ่ายินดีต้อนรับเด้อยินดีต้อนรับทุกคน
เข้าสู่ทีม
สำหรับอืมสำหรับคนอยากมาเที่ยว
ประสบภัย
เออเบาเพิ่นผมอยากจะไปเที่ยวจุดที่เบาเพิ่นไปจุดไหนจุดไหนเป็นจุดใดจุดใดได้แคปรูปไว้ แล้วส่งให้เบาเพิ่นแล้วมาถามเบาเพิ่นเดี๋ยวเบาเพิ่นสิเป็นคนพาไปพี่น้องพาเที่ยวพาเลาะพาเที่ยวเนาะ เออ ค่าไก่ก็บ่ได้เอาอย่างไรดอกพี่น้องบ่ได้เอาดอกค่ากงค่าไก่เติมน้ำมันให้เบาเพิ่นกับพ่อเนาะกับน้องวนโตเนาะเดี๋ยวเบาเพิ่นสิพามา มาเบิ่งนี่มาเบิ่งกับหูกับตาเลยอยากจะลงไปบ่อยากไปหาผู้คนบ่อยากไปทักทายสบายดีบ่ ได้เบาเพิ่นพาไป <laughs> พาไปได้เพราะว่าผู้คนที่นี่อ่าแถวนี้เขาเจ้าค่อนข้างที่จะอัธยาศัยดีมีมีมิตรไมตรีที่น่าฮักนะพี่น้องเนาะ นี่เลยหรือว่าจะไปพุ่นก็ได้แต่ว่าบ่เพิ่นสิท่าอยู่นี่
<laughs>
<laughs> มันสั้นพี่น้องมันสูงมันสั้นโพดปลายผ้าไปบ่ได้เด้อ มันบ่ไหวมันเมื่อยโพด <laughs> มาแบบนี้ไปได้พี่น้องบ่เพิ่นก็ว่าไปซั่นแหละถ้าจะไปอีหลีก็ไปได้ถ้าจิตใจมากแล้วสะยากนะพี่น้องเนาะไกลส่ำใดก็ไปได้คือกันนั่นแหละ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นกับน้องเวิลโตก็สิเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอาไว้เจอกันในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ อ่าการเดินทางใน อี พี นี้บ่เพิ่นคงต้องได้จบ ไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เจอกันในมื้อหน้าสำหรับวันนี้บ่เพิ่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี ไปก่อนเด้อ อ้าวบ่แม่นทางนี้ว่ะ ทางพี่
เดี๋ยวนี้นั้นนะบาโตก็พาพี่น้องมาเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศโอ้วิวทางล่างบาโตคักขนาดเลยพี่น้องเป็นภูไปอย่างเซนเลยเป็นภูหัวโลนเลยเนาะพี่น้องนะนี่ คักขนาดเลย โอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ้ย Amazing อีหลี ไปนอนอยู่ดอยพุ่นประมาณคืนนึงคือสีข้างพี่น้องบรรยากาศคือสีหนาว นี่ทางไปก็จะเป็นแบบนี้นี่เลย ประมาณนี้ โอเคพี่น้องนะตอนนี้นั้นบาโตก็พาพี่น้องมาฮอตที่อ่าบ้านเก่าพี่น้องไงบ้านเก่าของ เขาไปเป็นบ้านห่างพี่น้องไงเป็นบ้านลางไปยังสิ มีแต่หลังเดียวพี่น้องไงที่ยัง คงอยู่ โอ้สองหลังอยู่พุ่นมีอีกหลังนึงเดี๋ยวบาโตจะพาพี่น้อง เข้าไปเบิ่งว่าจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่ก็จะเป็นเสาที่ก็จะทอดออกมาแต่เฮือน
บ้านห้าง วังเวงนี่เพิ่นตัวได้จะอยู่โดนในย่านได้
<laughs>
บ้านห้างได้นี่
ปัญหาวันเก่านี่เบิ่งแต่
บ้านล้างนี่ไผสิกล้าเข้าไปที่
เบิ่งแต่ปูนยังพี่น้องไง
คนเจ็บเจ็บคนเป็นเจ้าจักคนไปไว้ใส่บ่ฮู้เลย
เศษปูน เบิ่งแต่ไม้นี่ นี่จะเป็นเฮือนพี่น้องไง บ้านเก่าบ่โตปากกาพักอ่าบ่โตปากกาเข้าไปเลยพี่น้องไงจะพาพี่น้องอ้อมหอมเบิ่งแถวนี้ บ้านเก่าพี่น้องไง บ้านเก่าที่ว่า เขาเจ้าบ่ได้อยู่ย้ายออกไปเนาะพี่น้องเนาะ บ้านที่ยังบ่ทันย้ายออกไปก็ยังมีแต่สองหลัง จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ที่เขาเจ้าเตรียมที่จะเฮ็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าย้ายออกก่อนก็เลยบ่ได้เฮ็ดชั้นต่อก็เลยจะเฮ็ดแบบนี้ไว้ นี่อยู่หน้าพุ่นจะมีเฮือนก่อ ที่เขาเจ้ามาออกหลายๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่โตคือสิ อ่าบ่กล้าเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็สิค่ำก่อนอะ มันก็สิค่ำ เดี๋ยวเราท้าทีมงานมาฮอดเบิ่งก่อน นี่หลังนี้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยหลังข้างหน้าเรา
นอนบ้านร้างหนึ่งคืนสองวัน นอนบ้านร้าง
ป้าไอ้เฮาว่าน่ะค่ำแล้วไปซะก็ไกลเฮานอนอยู่นี้เนาะ
เนาะนอนนี่ปะ
เนาะ
ตั้งเทิงบ่
สันถึงเอา มันพ้นก็บ่ลงแล้วแหละ
ดีเลย คุณบอกเรือครับ
อยู่นี้คักว่า
ว่า มีกันได้ขึ้นอยู่วะ
น่าจะมีอยู่
เสือยุ่ง
เอาจักดีได้เวิ้นโตได้บ้านเก่าบ้านห้าง นอนป่าซ่ากับนอนบ้านห้างนี่
แมน
เขาว่าว่านอนป่าซ่านี่ดีกว่าได้
ดีกว่า
ภาษาดีกว่า
บ้านห้างนี่บ่เป็นตาได้
โอ้มันนี้สมควรแต่ว่าบ่ได้แล้วหมดแล้ว
ทายเติมบ่ทายเด้อ มืดเลยนะ
อ่า
เต็มคาราเบลเลยมื้อนี้นะเฮา
เนาะไอ้เพิ่นเนาะนอนเนาะ
ฮะ
นอนเนาะ
นอนติ ไหวบ่
<laughs> ไว้เรามีทีมงานอยู่สี่คน
กลางคืนมาแบบ
เออบอลมุดได้กลางคืนมา
เออมืดเสนิทเลยได้อยู่นี่
ลมเย็นจอย
เย็นอากาศเย็นนี่
อยู่เลยยุ่ง
แล่นลงมารถติดบ่ได้เฮ็ดอะไรนี่
มันบ้านเก่าเลยพี่น้องนะ
ถ้ามีเสียงนกแสกห้องนี่ ไปเลยแหละ บ่อยู่เลยไอ้สายพันธุ์หลายแนวนกแสก
แต่ก่อนแถวนี้จะเป็นบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นบ้านใหญ่หมดเลย
มันฮ้อง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ย้ายออกไปจะเป็นบ้านห่างจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นป่าจังซี่หกมาเลย อยู่ไหนจะเป็นบ้านใหญ่เข้าไปไหนเลย เบิ่งแต่กกมะพร้าวพี่น้องเอ้ยกกมะพร้าวมะม่วงเจ้านี่ถือว่าอย่างไร
บ้านเก่าเนาะอันนี้
บ้านล้าง
บ้านเดี๋ยวก็ดีเพิ่นเนาะ
กลาง
ให้พี่น้องเดี๋ยวบ่โตก็จะพาพี่น้องเดินทางต่อนะพี่น้องเนาะวาลิ้นว่าย่อกันซื่อๆว่าสินอนแต่แต่จริงบ่โตก็บ่กล้าหรอกพี่น้องเอ้ย
มันยังมากินอยู่ตัวสัตว์ป่ายังมากินอยู่
ไปคัดห้างเนาะคัดห้างเบิ่งเนาะเป็นสัตว์ป่ามากิน
ไป เดินทางต่อ โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับทริปการเดินทางของเราในครั้งนี้ก็ถือว่าจบลงด้วยดีนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้นั้นก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้วก็ใกล้สี่หมื่นกันแล้วพี่น้องเอ้ยได้กลับบ้านกันแล้วพี่น้องกลับไปฮอดเฮือนก็พอดีเก้าโมงพี่น้องมื้อนี้นั้นบ่โตก็มาพับเสียงนำหลังเอากลับไปฮอดเฮือนพอดีเก้าโมงสำหรับมื้อนี้สบายดีเด้อพี่น้อง